กลายเป็นข่าวเบิร์นๆนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของวงการบันเทิงนะคะ ตอนนี้ที่เป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เรื่องราวของคุณมารีเบรินเนอร์นั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือการเมานะคะแล้วขับ แล้วนำไปสู่การเปิดตัวแฟนใหม่นะคะของคุณมารีนั่นเองนะคะ ที่แอบปิดมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะคะ แต่เรื่องราวยังไม่จบเท่านั้นนะคะ เนื่องจากแฟนใหม่ของคุณมารีนะคะ กลายเป็นแฟนเก่าของคุณเชอรีนนั่นเองนะคะ และทั้งคุณมารีและคุณเชอรีนนะคะ ยังเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่านะคะ ที่โด่งดังเป็นกระแสในวันนี้นะคะ ในครั้งนี้นะคะซองกระแสนะคะ ก็ได้นำเรื่องราวนี้นะคะ มาเรียบเรียงให้ทุกๆท่านนะคะ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ก็มาฟังกันเลยนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะก็เกิดขึ้นนะคะ เมื่อประมาณนะคะตีสามยี่สิบนะคะ นาทีนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยสน.วังทองหลางนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีรถหรูคันหนึ่งนะคะ เป็นรถปอร์เช่สีเขียวนะคะ ถูกเรียกตรวจที่ด่านแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ากลับปฏิเสธการเป่านะคะ ด้วยเครื่องตรวจนั่นเองนะคะ ซึ่งคนขับนะคะก็คือคุณมารีเบรินเนอร์นั่นเองนะคะ โดยมีผู้ชายนะคะนั่งอยู่ข้างๆนะคะด้วยหนึ่งคนนะคะ และก็ด้านหลังสุดนะคะ มีผู้หญิงอยู่ด้วยนะคะจำนวนสองคนนะคะ ซึ่งก็มาทราบทีหลังนั่นเองนะคะว่าคนที่นั่งมาด้วยนะคะ เป็นไฮโซข้างกายคุณมารีนั่นเองนะคะ มาทราบภายหลังนั่นเองนะคะว่าก็คือคุณบอสอัศกรนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นไฮโซหนุ่มนะคะ นักธุรกิจชื่อดังนะคะ ได้นั่งมาด้วยนะคะ กับคุณมารีเบรินเนอร์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีการลงมาจากรถนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังได้แสดงนะคะท่าทีที่ไม่เหมาะสมนะคะ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วยนะคะ พร้อมนะคะ ทั้งยังอ้างว่านะคะได้รู้จักกับผู้บังคับบัญชานะคะ และใช้ถ้อยคำหยาบคายนะคะ ถ้อยคำที่ไม่สุภาพหลายๆอย่างเลยนะคะ มาทั้งสวนสัตว์เลยนะคะ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้สั่งดำเนินคดีนะคะในข้อหาดูหมิ่นนะคะเจ้าพนักงานและ ขวางการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะคุณมารีนะคะก็ได้ไปสอนอด้วยนะคะพร้อมกับเสียค่าประกันตัวนะคะในข้อหาเมาแล้วขับนะคะจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่น บาทด้วยกันนั่นเองนะคะซึ่งทุกๆท่านนะคะคงจะได้เห็นคลิปมาแล้วนะคะที่เปิดเมื่อวันก่อนนั่นเองนะคะก็จะมีหลากหลายเหตุการณ์เลยนั่นเองนะคะ ตอนนั้นนะคะคุณมารีเบรินเนอร์นะคะได้ทำการปฏิเสธไม่ยอมเป่านะคะเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็บอกว่า ปวดปัสสาวะนะคะจะไปปวดปัสสาวะนั่นเองนะคะจะไปฉี่นะคะ ก็เลยมีปัญหากันนะคะแล้วก็ทางด้านไฮโซนะคะที่มาด้วยนะคะก็ออกมานะคะ พูดนะคะไม่สุภาพนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนั่นเองนะคะก็จะมีคลิปออกมาหลากหลายชุดเลยนะคะก็สามารถที่จะไปรับชมได้นะคะสองกระแสก็จะเป็นประมาณสรุปการนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะชาวเน็ตนะคะ หลายๆคนนะคะชาวเน็ตทั่วไทยเลยนะคะก็ได้ออกมาขุดคุยนะคะว่า ไฮโซนะคะแฟนไฮโซของคุณมารีนะคะที่มากับคุณมารีเบรินเนอร์นะคะคือใครกันแน่นะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าโปรไฟล์นะคะไม่ธรรมดาเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรทราบไหมคะเพราะว่าเคยเป็นอดีตสามีของคุณเชอรีนนั่นเองนะคะที่สุดนะคะคุณเชอรีนนะคะก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณ มารีด้วยเช่นกันนะคะคุณเชอรีนนะคะก่อนที่จะเลิกกับคุณบอสอัศกรนะคะ คือเลิกกันแบบไม่ดีนะคะได้ออกมาแจ้งความนะคะว่าถูกอดีตสามีนะคะก็คือคุณบอสอัศกรนะคะทำร้ายร่างกายนะคะตั้งแต่ที่ตอนคุณเชอรีนคลอดลูกนั่นเองนะคะก็คือน้องจิงเจอร์นะคะซึ่งทางคุณบอสก็ยังได้มีการคุกคามนะคะแล้วก็ส่งคนมาติดตามคุณเชอรีนตลอดนะคะซึ่งทำให้คุณเชอรีนนะคะรู้สึกได้เลยนะคะว่าไม่ปลอดภัยนะคะ นอกจากนั้นนะคะชาวเน็ตก็มีการขุดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะค่ะทีนี้นะคะชาวเน็ตก็มีการขุดประวัตินะคะของคุณบอสอัศกรนะคะว่าเป็นใครนะคะคุณบอสอัศกรเนี่ยก็คือเป็นนักธุรกิจนะคะและนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เติบโตมาในย่านเยาวราชนั่นเองนะคะประกอบธุรกิจหลากหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็การลงทุนนั่นเองนะคะคุณบอสอัศกรนะคะจะอยู่ในแวดวงไฮโซนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีการขับรถหรูมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ Lamborghini นะคะหรือว่า Audi นะคะรวมทั้งนะคะยังเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณ ดี เจ พี เค ด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะคุณบอสอัศกรนะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Landmark Development ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นบริษัทนะคะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพักอาศัยนะคะหรือการอยู่นั่นเองนะคะแล้วคุณบอสอัศกรนะคะก็ยังเคยซื้อขายนะคะอสังหาริมทรัพย์ไปเยอะมากเลยนะคะจนกระทั่งได้รางวัลใหญ่นะคะจากการซื้อคอนโดของแสนสิริมาแล้วนั่นเองนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีการลงทุนซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แล้วนะคะยังมีการได้ร่วมลงทุนสร้างหกออฟฟิศนะคะชื่อดังในไทยอีกด้วยนั่นเองนะคะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะบริษัทก่อนยังเป็นรองประธานนะคะสยามเวนเจอร์แคปิตอล อีกต่างหากนะคะเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนและทำธุรกิจนั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะคุณบอสอัศกรนะคะก็ยังร่วมทำธุรกิจกับเพื่อนอีกหลากหลายธุรกิจเลยนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคุณเชอรีนนะคะก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้นะคะตนได้มั่นและแต่งงานเงียบๆนะคะกับคุณบอสอัศกรนั่นเองนะคะแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นนะคะมีสถานการณ์โควิดนะคะก็ทำให้คุณเชอรีนนะคะไม่สามารถนะคะที่จะแจ้งข่าวดีกับใครได้นะคะและหลังจากนั้นไม่นานนะคะคุณเชอรีนก็ได้คลอดนะคะลูกคนแรกนะคะโดยตั้งชื่อให้ว่าน้องจิงเจอร์นั่นเองนะคะซึ่งอยู่ มานะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณเชอรีนนะคะก็ได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้นะคะตนได้แยกทางกับคุณบอสอัศกรแล้วนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะโดย ไม่ระบุนะคะถึงสาเหตุใดๆนะคะแต่เมื่อนะคะไปส่องแคปชั่นใน ไอ จี ของคุณเชอรีนนะคะปรากฏว่าจะเห็นเธอนะคะตั้ง status แบบเจ็บปวดนะคะหลายๆ status มากมายเลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อถึงเดือนกรกฎาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณเชอรีนก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่านะคะหนึ่งในสาเหตุของการเลิกกับอดีตสามีนะคะนั่นก็คือการถูกทำร้ายร่างกายนั่นเองนะคะโดยที่เธอถูกทำร้ายร่างกายทั้งสี่ครั้งนะคะนับตั้งแต่เธอคลอดลูกมานะคะและครั้งที่ รุนแรงที่สุดในชีวิตก็คือนะคะประมาณเดือนกันยายนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก่อนหน้าที่คุณเชอรีนจะหย่าขาดจากคุณบอสนะคะคุณเชอรีนนะคะโดนตบหน้านะคะนับสิบครั้งนั่นเองนะคะ จนคุณเชอรีนนะคะได้วิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่ได้เอาอะไรไปเลยนั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็น เหตุการณ์นะคะซึ่งเป็นประวัติแล้วก็ที่นำมาเล่าให้ฟังนะคะเหตุการณ์แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะต่อจากเรื่องราวของ การที่คุณมารีเบรินเนอร์นะคะ เมาแล้วไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นดราม่าพ่วงกันมานั่นเองนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วทุกๆท่านนะคะ ก็คงจะได้เห็นนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ถ้าเราไปไหนมาไหนนะคะ สิ่งที่ได้ข้อคิดจากตรงนี้นะคะ ก็คือการมีสตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราจะต้องตั้งสตินะคะ ต้องมีการวางแผนก่อนนะคะว่าถ้าเราจะไปไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็เกิด มีอาการแฮงเอาท์อะไรนะคะ เราก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะ ก็ไม่ควรนะคะที่จะขับรถเองนะคะ อาจจะต้องให้คนที่ไม่มีอาการเมานะคะ เป็นผู้ขับรถให้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นไวรัลเป็นกระแสนะคะ เป็นข่าวซึ่งมาแรงมากๆเลยนะคะ ก็ส่องกระแสนะคะ ก็ได้มีการมาสรุปให้ฟังนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะนำเรื่องราวนี้นะคะ ไปเป็นบทเรียนในชีวิตได้นั่นเองนะคะ ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะ ต้องมีการวางแผนนะคะ มีการเตรียมนะคะ สติของเรานะคะ ต้องมีการยังคิดอยู่เสมอนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ จะได้ไม่เกิดมานั่นเองนะคะ ยังไงทุกๆท่านนะคะ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นเม้นต์มากันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาฟังเรื่องราวนะคะ จากสองกระแสในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของดาราสาวชื่อดังนั่นเองนะคะ มารีเบรินเนอร์นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ครั้งต่อไปนะคะ ก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เป็นไวรัลเป็นกระแสนะคะ มาให้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ